ไปยามบ้านน้องเมื่อลมพัดล่องหน้าหนาว สุขแท้ใจเฮามีผู้สาวหาข้าวสู่กิน อ้ายจำวันนั้น ชาวบ้านบุญกฐิน น้องทำซกเล็กสู่กิน อ้ายกินแซ่บจนลืมข้าว ได้กินขนมข้าวต้มสมใจหนักหนา ขนมจีนน้ำยาน้องจัดหามาวางบ่เศร้า อ้ายกินอ้ายแนมกลับแกล้มคือนวลหน้าสาว น้องเป็นเพื่อนคุยเบาๆอ้ายกลืนแก้มข้าวทุกคำ กลางคืนเดือนแจ้ง นั่งแยงแสงจันทร์บนฟ้า แล้วนางก็พาอ้ายไปนั่งฟังหมอลำ ฟังไปคุยไป หัวใจอ้ายมีสุขล้ำ คำเว้าเจ้าทุกถ้อยคำ อ้ายจำฝังใจบ่ลืม เมื่อก่อนจะลา น้องให้แพรวาหนึ่งผืน สุดท้ายมายืนส่งอ้ายตอนรถอำลา อ้ายเอิ้นสั่งน้องว่าต้องมายามอีกครา วันนั้นให้สัญญา จะมาสู่ขอน้องนาง กลางคืนเดือนแจ้ง นั่งแยงแสงจันทร์บนฟ้า แล้วนางก็พาอ้ายไปนั่งฟังหมอลำ ฟังไปคุยไป หัวใจอ้ายมีสุขล้ำ คำเว้าเจ้าทุกถ้อยคำ อ้ายจำฝังใจบ่ลืม เมื่อก่อนจะลา น้องให้แปลว่าหนึ่งผืน สุดท้ายมายืนส่งอ้ายตอนรถอำลา อ้ายเอิ้นสั่งน้องว่าต้องมายามอีกครา วันนั้นอ้ายให้สัญญา จะมาสู่ขอน้องนาง
บ่แม่นผู้สาวชื่อนางเด้ครับเด้ น้องนาง น้องนาง ไม่ใช่ผู้สาวชื่อนางเด้ เออ ลมหนาวเข้ามาแล้ว 2-3 มื้อแล้วนะ คิดพ้ออดีต คิดพ้อขาตั๊กแตน ก็เลยมาร้องเพลงสู่ฟัง เพลงตั้งแต่เป็นบ่าวแวงพุ้นล่ะ พี่น้อง เพลงนี้มีชื่อว่ายามสาวว่าซั่น เป็นผลงานของท่านอาจารย์สลา คุณวุฒิ ร้องตั้งเป็นบ่าวแวงบ่าวส่ำน้อยพุ้นแล้ว ไปหาเอาบุญกฐิน เขาแล่นไล่ตี เขาสิตี ไปคุยสาวผู้สาวเขา เขาสิตีเอา เฮ็ดจั่งใดได้ มักบ่มักก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ กดติดตามให้แหน่ ร้องก็บ่ม่วนดอก คือเป็ดแหบน้ำนี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่อดสาฟังจนจบครับผม ขอบคุณครับ